สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูดาวอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเมื่อครั้งที่แล้วนะคะนักเรียนเรียนกับคุณครูปุ๊ไปแล้วนะเรื่องโจทย์ปัญหานะเดี๋ยวครูจะทบทวนให้นะคะหน่อยหนึ่งก่อนแล้วของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะสอนเรื่องการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาแบบเต็มนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูทบทวนที่ครูปุ๊สอนก่อนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะทบทวนครั้งแรกก่อนอ่ะมาดูโจทย์อันแรกก่อนเลยนะ ทีนี้นักเรียนอ่านตามครูนะอ่ะ มีปลา4ตัว ว่ายน้ำมาอีก2ตัว รวมมีปลากี่ตัวอ่ะอีกรอบนะคะนักเรียนอ่านตามครูนะเราคิดตามไปด้วยนะมีปลา4ตัว ว่ายน้ำมาอีก2ตัว รวมมีปลากี่ตัว นะโจทย์บอกอะไรเรามั่งอ่ะนะที่เราเรียนกับคุณครูปุ๊ไปแล้วเวลาเราเห็นโจทย์ปัญหานะคะเห็นโจทย์ปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าโจทย์ปัญหาจะมีทั้งตัวหนังสือแล้วก็มีทั้งตัวเลขวิธีการอย่างแรกเลยนะนักเรียนต้องอ่านหนังสือให้ออกนะถ้านักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกเราไม่สามารถทำอันนี้ได้แต่วันนี้เราช่วยกันก่อนนะมีปลา4ตัวว่ายน้ำมาอีก2ตัวรวมมีปลากี่ตัวเราต้องคิดนะอย่างแรกเลยขั้นที่1นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะโจทย์บอกอะไรเรานะมันจะแบ่งเป็น2ส่วนใช่ไหมคะที่ครูปูสอนนะส่วนที่1คือส่วนที่โจทย์บอกส่วนที่2คือส่วนที่โจทย์ถามนะเดี๋ยวครูจะใช้ปากกาสีน้ำเงิน ขีดเส้นนะส่วนที่โจทย์เขาบอกเราอ่ะลองดูนะส่วนที่โจทย์บอกก็คือ นี่ มีปลา4ตัวใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์บอกนะพูดถึงเรื่องปลาและยังไงต่อว่ายน้ำมาอีกว่ายน้ำมาอีก2ตัวอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนักเรียนคิดตามนะมีปลาอยู่4เสร็จแล้วยังไงมีปลาว่ายน้ำมาอีก2ตัวใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์บอกเรานะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรถามอยู่ข้างล่างนี้ไงนะตัวสุดท้ายเนี่ยตรงท้ายประโยคเนี่ยจะเป็นคำถามรวมมีปลากี่ตัวนะ ครูใช้สีแดงขีดให้ นะเพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นหรือยังนะส่วนที่1สิ่งที่โจทย์บอกนะส่วนที่1ก็คือมีปลา4ตัว ว่ายน้ำมาอีก2ตัวอันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกต่อไปส่วนที่โจทย์ถามก็คือรวมมีปลากี่ตัวนะรวมมีปลากี่ตัวก็คือให้เราหาคำตอบนั่นเองนะทีนี้วิธีการเราจะทำยังไงนะในการที่เราเห็นโจทย์เนี่ยพอเราอ่านเสร็จแล้วปุ๊บ1อ่านได้พออ่านเสร็จ2นักเรียนต้องวิเคราะห์พอวิเคราะห์เสร็จนักเรียนจะจัดการยังไงนะจัดการยังไงเราเห็นเลขก่อนเลขมีเลขอะไรเลข4กับเลข2ใช่ไหมคะมี4กับมี2นักเรียนคิดตามครูสิมีปลาอยู่4ตัวถ้ามันว่ายน้ำมาอีก2ตัวครูถามว่ามันจะเพิ่มหรือมันจะลด ถ้าใครตอบว่าเพิ่มเก่งมากนะปลามันจะต้องเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีบวก เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ4บวก2เท่ากับเท่าไหร่4คืออะไรคะ4คือตัวบนใช่ไหม มีปลา4ตัว ต่อไปมันว่ายน้ำมาอีกก็คือเลข2ใช่ไหมมันว่ายน้ำมาอีกทีนี้มันมาทำอะไรกันล่ะมันเพิ่มขึ้นมันก็คือต้องเอามาบวก4บวก2เท่ากับเท่าไหร่เป็นประโยคสัญลักษณ์ในการหาคำตอบได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ยครูเคยสอนไปแล้ว4บวก2นะเอา4ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก2นิ้ว4แล้วอะไร4แล้ว5 6เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือรวมมีปลาทั้งหมดกี่ตัวคะ6ตัว ครูเขียนให้ดู นะ ตอบขีด2เส้นเห็นไหมมีปลา6ตัวก็คือ4กับ2รวมกันอันนี้คือครูทบทวนให้นะที่คุณครูปุ๊สอนนักเรียนไปนะสิ่งที่โจทย์ปัญหาเราจะต้องอ่านโจทย์ทำความเข้าใจวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วดูแสดงวิธีทำใช่ไหมคะวันนี้ครูจะสอนแสดงวิธีทำนะเรื่องโจทย์ปัญหาเดี๋ยวดูจากอันนี้แล้วเราไปดูกันเลยนะคะโจทย์ปัญหามีอะไรบ้างต้องแสดงวิธีทำยังไงเดี๋ยวไปเลยค่ะ
ค่ะเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาข้อแรกนะนักเรียน เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนักเรียนอ่านตามครูไปนะคะ แม่มีแมว2ตัวนะ ตาให้มาอีก3ตัว แม่มีแมวทั้งหมดกี่ตัว อ่านอีกรอบนึงนะนักเรียนอ่านตามครูอีกรอบนึงตัวสีเหลืองๆนะคะแม่มีแมว2ตัว สีฟ้าตาให้มาอีก3ตัว แม่มีแมวทั้งหมดกี่ตัว จากการที่เราเรียนครูปูไปแล้วใช่ไหมนักเรียนอะไรคือสิ่งที่โจทย์บอกเรานะสิ่งที่โจทย์บอกเราก็คือ แม่มีแมว2ตัว แล้วยังไงคะตาให้มาอีก3ตัวอันนี้คือสิ่งที่ทำไมโจทย์บอก ต่อไป แล้วถามโจทย์เขาถามอะไรเราเขาต้องการให้เราหาอะไรเอ่ย ก็คือตรงท้ายนี่ไงนักเรียน แม่มีแมวทั้งหมด กี่ตัวทีนี้เราจะแสดงวิธีทำเราจะทำยังไง นะอย่างแรกเลยเราก็ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน ประโยคสัญลักษณ์ครูใส่ตัวเลขให้นักเรียนเห็นใช่ไหมมีเลข2จากโจทย์2คือใครคือแม่มีแมว2ตัว3คืออะไรคือตาให้มาอีก3ตัวนักเรียนช่วยกันคิดสิถ้าแม่มีแมวอยู่2ตัวแล้วถ้าตาให้มาอีกเนี่ย ครูถามว่าแมวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลง ถูกต้องนักเรียนแมวมันต้องทำไมขึ้นเพิ่มขึ้นถ้าเพิ่มขึ้นเราควรใช้วิธีอะไร นะเราควรใช้วิธีบวกนั่นเองใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าของมันเพิ่มขึ้นเราเรียนแล้วว่าวิธีบวกคือการที่ของมารวมกันแล้วมันทำไมขึ้นเพิ่มขึ้นนะทีนี้เราก็ได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วประโยคสัญลักษณ์ก็คือ2บวก3เท่ากับเท่าไหร่ นะทีนี้ถ้าเราจะแสดงวิธีทำ อะไรคือประโยคที่1นะประโยคที่1ก็คือ แม่มีแมว2ตัวนักเรียนเห็นไหมครูใส่สีเหลืองให้นะวิธีการเขียนแสดงวิธีทำก็สีฟ้าก็คือตาให้มาอีก3ตัวนักเรียนสังเกตไหมตาให้มาอีก3ตัวก็คือสีฟ้าเราจะอยู่บรรทัดที่2วิธีการเราก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกตรงกลางเหมือนตอนที่ครูสอนตอนแสดงวิธีทำใช่ไหมคะแล้วก็ขีดเส้น1เส้นนะอันนี้คือวิธีการแสดงวิธีทำ ต่อไปเราจะตอบแล้วนะก็คือแม่มีแมว2ตัวเป็นประโยคที่1ตาให้มาอีก3ตัวเป็นประโยคที่2ประโยคที่3ก็คือ แม่มีแมวทั้งหมด5ตัวก็คือเอา3กับ2บวกกันนะ3ไว้ในใจชูขึ้นมาอีก2นิ้วใช่ไหมคะ3ไว้ในใจชูมาอีก2นิ้ว3และ4 5เพราะฉะนั้นคำตอบคือ5เราได้5ปุ๊บเราก็ต้องขีดเส้นใต้2เส้นนะ แล้วก็เมื่อเราได้ปุ๊บเราก็ตอบ ตอบตอบตอบเราก็เอาเลข5นี่เอง5ตรงเนี้ยมาเป็นเลขไทยนะ5ตัวอันนี้ก็คือ จบขั้นตอนแสดงวิธีทำแล้วนักเรียนว่ายากไหมไม่ยากเลยเนาะเหมือนตอนที่ครูสอนแสดงวิธีทำแนวตั้งใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราเพิ่มตัวหนังสือเข้ามาเท่านั้นเองนะคำตอบเราก็จะได้5ตัวอันนี้เราเรียกว่าการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานะคะ มาดูตัวอย่างที่2กันเลยนะคะเนี่ยอ่านโจทย์ไปพร้อมกับครูเลยนะ นก3ตัว บินมาอีก4ตัว รวมมีนกทั้งหมดกี่ตัว ดูจากรูปนะคะมีนกอยู่3ตัวแล้วก็บินมาอีก4ตัว รวมมีนกทั้งหมดกี่ตัวทีนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะอย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์บอกอะไรเรานะสิ่งที่โจทย์บอกจะอยู่ข้างหน้านะ นก3ตัวบินมาอีก4ตัวอันนี้เราเรียกว่าสิ่งที่โจทย์บอก ส่วนอะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามถามเพื่ออะไรคะเพื่อให้นักเรียนหาคำตอบนะถามนั่นจะอยู่ข้างหลังรวมมีนกทั้งหมดกี่ตัวอันนี้เราเรียกว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะแสดงวิธีทำอย่างแรกเลยเราต้องมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะทีนี้ประโยคสัญลักษณ์เริ่มประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์มีเลขอะไรบ้างคะเลข3กับเลข4ทีนี้ ถ้านกมันมีอยู่3แล้วมันบินมาเราช่วยกันวิเคราะห์ดิถ้ามันบินมามันจะเพิ่มหรือมันจะลด บินมามันต้องทำไมคะเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มเราต้องใช้วิธี บวกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ3บวก4เท่ากับเท่าไหร่นะทีนี้เราก็จะเริ่มแสดงวิธีทำกันแล้วนะแสดงวิธีทำก็คือวิธีทำ ประโยคที่1ประโยคที่1มาจากไหนมาจากตรงนี้เลยนะประโยคที่1ก็คือตัวสีเหลืองๆนี่เอง นก3ตัวต่อไปประโยคที่2บินมาอีก4ตัวนักเรียนสังเกตนะนก3ตัวคือสีเหลืองใช่ไหมประโยคต่อมาประโยคที่2ก็คือบินมาอีก4ตัวเป็นประโยคที่2เราก็ขีดเส้นใต้ด้วย1เส้นใส่เครื่องหมายบวกให้ครบนะ ต่อไปเราจะหาคำตอบแล้ว นะหาคำตอบเราจะใส่บรรทัดที่3ทีนี้เราก็บรรทัดที่3ก็คือตรงนี้เอง รวมมีนก รวมมีนกทั้งหมด เท่าไหร่เราก็ทำไมคะเอา3มาบวกกับ4ครูเคยสอนแล้วใช่ไหมคะให้เราเอาเลขมากไว้ในใจแล้วก็ชูนิ้วน้อยขึ้นมา4อยู่ในใจชูมา3นิ้ว4และ5 6 7เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ7ตัวนั่นเองนะเราก็ขีดเส้นใต้2เส้น วิธีการดูนักเรียนสังเกตไหมว่า รวมมีนกทั้งหมด7ตัวเราไม่เอาคำว่ากี่มานะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตอบแล้วเราก็ไม่ต้องกี่แล้วเนี่ยคือคำตอบของเราแล้วว่า3บวกกับ4เนี่ยได้นกบินมาทั้งหมด7ตัวใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใช้คำว่ากี่แล้วตรงนี้ไม่ต้องเอาคำว่ากี่มาใช่ไหมใส่ไปเลย7ตัวแล้วเราก็ตอบ ตอบตอบ7จากเลขอาราบิกเราก็เปลี่ยนเป็นเลขไทยแล้วก็คำว่าตัวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจบแล้ว1ข้อยากไหมคะนักเรียนไม่ยากเนอะเพราะฉะนั้นสังเกตดีๆอย่างแรกเลยเราต้องทำไมคะวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อนก่อนจะวิเคราะห์โจทย์ได้เราต้องทำไมอ่านหนังสือให้ออกนะถ้าอ่านไม่ออกเนี่ยเราก็ต้องฝึกนะนก3ตัวนะบินมาอีกเราก็ต้องวิเคราะห์ได้แล้วว่ามันบินมาเนี่ยมันเพิ่มใช่ไหมพอบินมาอีก3ตัวอีกบินมาอีก4ตัวก็คือเพิ่มเพราะนั้นนก รวมกันเป็นเท่าไหร่ก็ต้องใช้วิธีบวกเพราะว่ามันทำไมขึ้นมันเยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้น ตัวอย่างข้อที่2ผ่านไปแล้วเดี๋ยวครูมีอีก1ตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันข้อที่3ค่ะต่อมาดูตัวอย่างข้อที่3กันนะคะนักเรียนเห็นรูปอะไรไหมรูปแรกเป็นรูปจาน รูปต่อไปเป็นรูปชามเห็นไหมจานกับชามแตกต่างกันยังไงจานก็คือจะแบนๆใช่ไหมคะใส่ข้าวนะใส่อาหารแห้งๆส่วนชามเป็นไงคะมันจะก้นลึกๆนะต่างกันจานกับชามชามเนี่ยไว้ใส่พวกอะไร แกงใช่ไหมคะแกงจืดแกงที่มันเป็นน้ำอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่หกส่วนจานก็จะแบนๆทีนี้เรามาอ่านโจทย์กันนะอ่านตามครูนะ แม่ซื้อจาน5ใบ ซื้อชาม4ใบ แม่ซื้อจานและชามรวมกันกี่ใบ อีกทีนะคะนักเรียนอ่านพร้อมกันตามครูพร้อมกัน แม่ซื้อจาน5ใบ ซื้อชาม4ใบ แม่ซื้อจานและชามรวมกันกี่ใบ ดูจากโจทย์นะ ทีนี้ครูถามก่อนสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ใครตอบครูได้บ้างเอ่ยสิ่งที่โจทย์บอกคือตรงไหนนะเมื่อกี้ครูบอกไป2ข้อแล้วเนอะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือส่วนหน้านั่นเองเขาบอกว่าเขาทำอะไรมีอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกว่าสิ่งที่โจทย์บอกนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์บอกในข้อนี้ก็คือแม่ไปทำอะไรคะไปซื้อจานมา5ใบนะรูปนี้แม่ไปซื้อจานมา5ใบ ซื้อจานอย่างเดียวไหมไม่อย่างเดียวไปซื้ออะไรอีกซื้อชามมาอีกเท่าไหร่4ใบทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่ไปซื้อจาน5ซื้อชามมา4สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจะอยู่ข้างหลังตัวสีชมพูนี่เอง แม่ซื้อจานและชามรวมกันกี่ใบนักเรียนเห็นไหมมีคำว่ารวม รวมแปลว่าอะไรคือเอาของมารวมกันใช่ไหมรวมกันมันก็ต้องเป็นไงเพิ่มหรือลด เอาของมารวมกันนะเพราะฉะนั้นพอเราได้โจทย์เรียบร้อยปุ๊บเราอ่านโจทย์ทำความเข้าใจวิเคราะห์โจทย์แล้วเราก็มาทำประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์เอาเลขมานะข้างบนมีเลขอะไรบ้างอ่ะ1เลข5เห็นไหม5คือจาน2คือเลขอะไรเลข4มี2ตัวคือมีเลข5กับมีเลข4ทีนี้เราอยากรู้ว่า5กับ4ต้องมาทำอะไรกันเราจะหาคำตอบมาทำอะไรกันคะ เอามารวมกันรวมกันแปลว่ามันทำไมขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มขึ้นต้องเป็นวิธี บวกนั่นเองนะ5บวก4เท่ากับเท่าไหร่ นะอันนี้เราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว ทีนี้เราจะลงมือแสดงวิธีทำนะวิธีทำประโยคที่1ก็คือแม่ซื้อจาน5ใบเห็นไหมคะสีเหลืองแม่ซื้อจานเว้นจังหวะ เลข5ขยับมาใบอยู่ข้างหลังนะจานเราเรียกเป็นใบ นะ จาน1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบนะเราเรียกเป็นใบต่อไปประโยคที่2ซื้อชาม4ใบเห็นไหมคะตัวเลขต้องตรงกันนะใส่เครื่องหมายบวกไปตรงกลางนะขีดเส้นใต้1เส้นใช่ไหมเอ่ย ทีนี้ประโยคที่3เราจะหาคำตอบและเราก็เอามาหาคำตอบประโยคที่3คือ แม่ซื้อจานและชามรวมกัน เท่าไหร่อ่ะนักเรียนกี่ไม่ตอบไม่เอาแล้วใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราจะตอบแล้วเราจะหาคำตอบโดยการที่เอา5กับ4บวกกัน ก็5ไว้ในใจชูขึ้นมา4นิ้ว5แล้ว6 7 8 9คำตอบที่ได้คือ9ใบนั่นเองขีดเส้นใต้2เส้น เสร็จแล้วเราก็ทำไม ตอบ ตอบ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 เลขอะไรอ่ะเลข9คำตอบที่ได้ก็คือ9เองเราก็มาตอบเป็นเลขไทย9ใบ จบแล้วไม่ยากใช่ไหมนักเรียนนะวิธีการก็คือเราต้องทำไมก่อนคะ1อย่างแรกเราต้องทำไมวิเคราะห์โจทย์ก่อน ใช่ไหมวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกอะไรเรามาอะไรที่โจทย์บอกอะไรที่โจทย์ถามเมื่อเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำไมมาวางแผนใช่ไหมวางแผนว่าอ๋อไอ้ข้อนี้เนี่ยมันควรจะเป็นวิธีอะไรวิธีบวกหรือว่าวิธีลบ หรือว่าวิธีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือการวางแผนเพราะฉะนั้นพอเราได้วิเคราะห์แล้วเราก็วางแผนแผนเสร็จแล้วเราก็ลงมือทำใช่ไหมลงมือทำว่าอ๋อมันต้องมาทำอย่างนี้นะเอา5มารวมกับ4บวกกันบวกกันแล้วได้9อ๋อข้อสอบคำตอบที่ได้ สมไหมมันน่าจะถูกนะเพราะว่าทำไม5บวก4คำตอบที่ได้ก็ต้องมากขึ้นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันสมเหตุสมผลไหมอ่ะนะอันนี้คือขั้นตอนของการเรียนโจทย์ปัญหานะนักเรียนจะต้องมีลำดับขั้นตอน คิดวิเคราะห์อ่านแล้วก็ค่อยลงมือทำและนักเรียนจะทำไม่ผิด
เป็นไงบ้างคะสำหรับการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานะเราเรียนจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยมีการบ้านให้เรียนทำ2ข้อนะแสดงวิธีทำหลังจากที่ดูครูทำให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนลองทำดู2ข้อนะคะทำใส่สมุดนะและก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะเข้าใจไม่เข้าใจยังไงสามารถเขียนถามได้ในไลน์นะคะหรือโทรส่วนตัวก็ได้ถามครูได้เลยนะถ้าไม่เข้าใจอ่ะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะในครั้งต่อไป